EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
Playlist ของเราเริ่มที่น้ำหอมนะคะ คุณผู้ฟังก็บอกว่าโอ้ยชอบเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณคนที่ยังถามถึงเพลงนี้อยู่นะคะต่อกันที่ Good Morning Teacher นะคะทีดีธาดาและปิดท้ายกันที่รักแรกพบนะคะ สำหรับบิลกินนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก 19 นาทีมีข่าวที่หลากหลายกับคุณผู้ฟังยังไงซะเวลาติดตามข่าวการเมืองอ้อมว่า ก็ จะบอกให้ใจร่มมันบังคับใครให้ร่มไม่ได้หรืออะไรไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งถ้าเรามีความเราปักธงเอาไว้อยู่แล้วเราเจอสิ่งที่ชอบเราก็จะเทไปสุดใจแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเจอสิ่งที่ไม่ชอบเราก็ค้านสุดตัวเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ง่ายกับการที่จะมองอย่างกลางๆและพยายาม ติดตามอย่างที่มันเป็นและมองให้ได้รอบที่สุดแต่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟังใดๆก็แล้วแต่มันก็เพื่อตัวคุณเองที่ไม่ร้อนขึ้นมากเกินไปด้วยนะคะเพราะบางครั้งการเฝ้าติดตามอย่างติดตามและใช้อารมณ์มันก็ส่งผลให้เราร้อนแบบร้อนร้อนร้อนไปหมดจริงๆก็น่าเป็นห่วงนะคะเอาจริง ค่อยๆดูไปค่ะคุณผู้ฟังค่อยๆดูไปชอบไม่ชอบก็ค่อยๆดูไปบางครั้งเราอาจจะต้องเสียเพื่อนเสียอะไรไปอีกเยอะอยู่เหมือนกันกับการที่เห็นต่างกัน และไม่เข้าหูกันไม่เข้าใจกันคุ้มไหมบอกเลยว่าไม่ใจเย็นๆนะคะเอาข่าวแบบนี้ดีกว่ามีผลกับสุขภาพเราอย่างแปลกประหลาดอีกแล้วค่ะราชวิทยาลัยอายุรแพทย์เผยแพร่แนวทางรักษาโควิดชี้ไม่แนะนำให้ใช้ฟ้าทลายโจรและที่ผ่านมาที่เราใช้กันและเราใช้กันแล้วเราก็ใช้กันกินกันยิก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 ช่วงหนึ่งยานั้นไม่มีใช้ยานี้แทนสิคะล่าสุดเอาสรุปสั้นๆไม่แนะนำให้ใช้สารสกัดฟ้าทลายโจรในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่มีอาการมีอาการน้อยหรือมีอาการปานกลางเฉียบไหมอ่านคุณผู้ฟัง เรากินกันมาตั้งหลายปีทุกวันนี้เอาช่วงนั้นเราก็ยังบอกเลยถ้ายาไม่พอเราก็กินไป ก็ดูกันต่อไปค่ะว่าเราจะพัฒนายาอะไรมาช่วยรักษาอะไรจำได้ไหมคะช่วงโควิดเราไม่ได้มีแค่ฟ้าทลายโจรนะคะเรามีน้ำกระชายด้วย แล้วมีหลากหลายแต่ตอนนั้นเราต้องเอาตัวรอดค่ะคุณผู้ฟังตอนนั้นมันต้องเอาตัวรอดถ้าใจเรานิ่งบางทีมันก็ช่วยให้กายเราแข็งแรงเหมือนกันเอ้ามันก็มีหลากหลายมิติเพราะฉะนั้นอันนั้นคือการดูแลนะคะแต่ทั้งหมดที่กินไปมันไม่ได้มีผลร้ายหรอกมั้งฟ้าทลายโจรถ้ากินในขอบเขตที่มันนั่นอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรแย่เพียงแต่ไม่ได้แนะนำให้เอาไปรักษาโควิดเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟังเอาเป็นเรื่องๆไปนะคะฟ้าทลายโจรยังคงมีประโยชน์และกินได้บริโภคได้ก็ขึ้นอยู่กับอาการอันนี้เขาเฉพาะเจาะจงเอาไว้อีกอย่างหนึ่งอันนั้นเรื่องของคนทีนี้มาเรื่องของแมว ใครที่กำลังมองหาอาหารแมวที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพอยู่นะคะ แนะนำเลย อาหารแมวกินโนอาหารแมวเห็นไหมร้องได้ทุกเพลงอะแบรนด์อาหารแมวอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น โดยบริษัทยูนิชามประเทศไทยค่ะ อาหารแมวเกรดพรีเมียมที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูง พร้อมรสชาติอร่อยอูมามิแบบญี่ปุ่นแท้ๆ แมวกินแล้วฟินสุดๆ นอกจากอร่อยถูกใจแมวแล้วนะคะยังมีโปรตีนสูง โภชนาการครบถ้วน ช่วยดูแลสุขภาพของแมวที่คุณรักครบทุกด้าน และยังมีสูตรใหม่ที่มาตอบโจทย์สุขภาพเฉพาะด้านอีกด้วยได้แก่ สูตรควบคุมก้อนขน สูตรลดการสำรอก และสูตรดูแลสุขภาพไตสำหรับแมวสูงอายุ 7 ปีขึ้นไป กินโนะมีทั้งอาหารเม็ด อาหารเปียกขนมแบบสปูนและขนมแมวเลีย ที่ช่วยให้เจ้าเหมียวที่เบื่ออาหารเลือกกิน หรือว่ากินน้อย กินอาหารได้อร่อยกินแซ่บขึ้น เพราะว่าทุกสูตรใช้ความรู้จากญี่ปุ่น คิดและพัฒนามาเพื่อให้แมวกินได้อย่างอร่อยและดีต่อสุขภาพ รับรองความฟินและมีความสุขในทุกมื้อแน่นอน หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านขายอาหารสัตว์ชั้นนำหรือสั่งง่ายๆทางออนไลน์นะคะ อาหารแมวกินโนะอร่อยอูมามิ แมวฟินต้องกินโนะอ่ะ อันนี้ก็บอกกัน เรื่องของคนก็บอกแล้ว เรื่องของแมวก็ว่าไปแล้ว ส่วนของเรื่องท้องถนน ก็คงจะต้องบอกเข้าไปเช็คดู เส้นนั้นก็ติดเพราะมีอุบัติเหตุ เส้นนี้ก็ติดเพราะว่าตรงนี้ตรงนั้น ปลายทางตรงนี้ติดยอดถึงตรงนั้นสาทรอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่ารบกวนคุณผู้ฟังตอนนี้เส้นไหนไม่ติดช่วยบอกด้วยค่ะ นะ จะได้ประกาศทีเดียว
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ Schwarzkopf Natural and Easy Treatment โสม Mix Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ชีสบอลชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำ โดยบริษัทอาหารยอดคุณ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน และ iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
คืนนี้เหมือนเดิมค่ะ เจอกับ3ดีเจค่ะ เผือกเติ้ลแล้วก็หอมนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าหัวข้อโพลวันนี้จะเป็นอะไร 026658373 โทรมาได้เลยนะคะ ฟังพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโรไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่ Schwarzkopf Natural and Easy Treatment โสม Max Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ชีสบอลชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำโดยบริษัทอาหารยอดคุณ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณหมีภู
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะคะปกติแล้วคุณหมีภูใช้ item เกาหลีหรือญี่ปุ่นเป็นซะส่วนใหญ่คะ
ใช้เกาหลีค่ะ
ใช้เกาหลีซะส่วนใหญ่อันนี้เน้นเป็นเครื่องสำอางหรือบำรุงคะเนี่ย
บำรุงค่ะ
เน้นเป็นบำรุงมีตัวไหนถ้าเราจะต้องบำรุงสักสองอย่างที่จะต้องแบบหยิบมาเลยจากร้านจากที่ตรงนั้นน่ะเราจะต้องหยิบอะไร
เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าแล้วกัน
เอาเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้านะคะ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกคะอีกสักชิ้นหนึ่ง
แล้วก็เป็นบาล์มปากค่ะ
อ๋อบาล์มที่จะเอาให้บำรุงปากใช่ไหมคะ
บาล์ม
คือดูแลหน้าแล้วก็ดูแลแบบตัวผิวที่ปากของเราด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอตัวที่บาล์มพวกเนี้ยเราใช้เพราะอะไรให้มันแบบไปถึงมันเอาไว้ลอกเหรอหรือมันเอาไว้แบบว่าเรียกอะไรทำให้มันนุ่มๆหรือว่าเอาให้มันละยังไง
ให้ปากมันชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งให้ดูมีสุขภาพดี
อ๋อ การใช้บาล์มพวกนี้มันก็ช่วยเหมือนกันสำหรับหมีภูใช่ไหมคะนี่คือ2ชิ้นถ้าเป็นเราเราจะเลือกสิ่งที่ดูแลตรงนี้เยอะๆเป็นพิเศษใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วปกติสั่งบ่อยไหมคะ
ก็ถ้ามันหมดก็สั่งค่ะแต่ว่า
ถ้า
จะใช้เวลา ในการสั่งแบบ คือมันต้องนานนะคะ
หมายถึงว่ากว่าจะสั่งนานหรือว่ากว่าจะได้นานคะ
กว่าจะได้มันก็ต้องเลยต้องใช้เวลาในการสั่ง
เพราะบางทีเราก็ต้องแบบไปพรีมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเลยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะแก้ปัญหาเราไม่ต้องไปพรีไปดูที่ร้านเลยจะได้หยิบถูกและเรามีโอกาสเลือกได้เยอะด้วยค่ะเพราะว่า
ใช่
item นะคะของเกาหลีและญี่ปุ่นที่ Found and Found มีหลากหลายจะบำรุงผมก็ได้จะดูแลหน้าก็ได้จะดูแลผิวก็ได้ขอให้เป็น item ของเกาหลีของญี่ปุ่นหาได้ที่นี่ที่ Found and Found นะคะวันนี้ก็มี voucher นะคะให้กับหมีภู800 บาทนะคะให้หมีภูนะเอาไปลองช็อปดูว่าเอ๊ะวันนี้อยากจะหา balm สักอันนึงหรืออะไรที่บำรุงผิวหน้าให้ความชุ่มชื้นกับหน้าเอาที่หมีภูสบายใจหรือจะซื้ออะไรบำรุงผมไปฝากคุณพ่อก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะด้วยความยินดีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบางครั้งการ สั่งมันก็นานบางคนสั่งแล้วก็เจอคนอ้าวปิดหนีเพราะเราไปเจอคนที่ไม่ได้ official มันก็พูดยากหรือบางคนก็ไปเจออันที่อ้าวได้ผิดเบอร์ฉันเบลอไปเลยตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนกับเธอยังไงก่อนเพราะฉะนั้นค่ะเจอครบจบที่ Found and Found นะคะคุยกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟัง
เจอครบ จบที่ Found and Found
ต้องบอกว่าได้เวลาลาคุณผู้ฟังแล้วนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก 40 นาที ฝนฟ้าอาจจะรู้สึกว่าอาจในเขตของกรุงเทพอาจจะสบายขึ้น แต่ในบางพื้นที่อาจจะมีฝนโปรยปรายบ้างนะคะ หรือในบางพื้นที่ตอนนี้รถอาจจะไม่ได้วิ่งได้เร็วนักนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมใจตั้งรับคือใจที่ร่มที่สุดที่จะร่มได้ จริงๆเราอาจจะเป็นคนที่ใจดีและใจเย็นแต่เมื่อหลังพวงมาลัยเมื่อไหร่อาจจะกลายเป็นคนใจร้อน แต่ในขณะที่คนบางคนเป็นคนใจร้อนหลังพวงมาลัยเป็นคนใจเย็น ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้ เจอกับเหตุการณ์ไหนแต่หวังใจว่าทุกวันนี้ก็ ถ้าเจอใครผ่านเข้ามาเย็นได้ก็เย็นนี่ก็ไม่ได้เป็นคนเย็นง่าย แต่ก็บอกตัวเองว่า ไม่เสี่ยงดีกว่าคุณผู้ฟังทุกวันนี้คนร้อนกันมากเลยทีเดียว และถ้าวันสองวันนี้การเสพข่าวมันกระตุ้นให้เราร้อนขึ้น สิ่งหนึ่งที่ทำได้ อย่าเพิ่งอ่าน อย่าเพิ่งดู อย่าเพิ่งฟังค่ะ เพราะบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเสียสุขภาพกายและเสียสุขภาพจิตนะคะ เราต้องรู้แต่เราไม่ต้องรู้ทันที ไม่ใช่เรื่องเสียหายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ฟังเวลาเดียวกันนี่แหละค่ะบ่าย 3ส่วนตอนนี้ไปพร้อมห้องสี่มุมซ้ายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้นฟ้าท้าทาย
เธอเป็นใครนะเมื่อเธอหันหน้ามาไม่กี่ทีดวงใจที่เคยริบหรี่กลับมาสว่างไสวัย แค่ได้สบตาก็อยากจะคว้าเธอมาเก็บไว้เปิดล็อกทุกห้องดวงใจเปิดไว้ให้เธอรีบจอง